อ้าวเหมยพี่เมย์ อากาศร้อนขนาดนี้ยังมาทำสวนกันอยู่เหรอ
ใช่อ้อย มันเหลืออีกนิดหน่อยเองอ่ะ พี่ก็เลยอยากจะทำให้มันเสร็จซะ อ้าว แล้วนี่อ้อยไปตลาดมาเหรอ
ค่ะพอดีไปซื้อของมาทำกับข้าวเย็นนี้ อ่ะพี่เมย์อ้อยไปตลาดอะไปเจอแอปเปิลมันสวยสดและน่ากินมากเลยอะพี่เมย์เอาไปกินนะคะ
อ้อยเอากลับบ้านไปเถอะ พี่ยังไม่ชอบกินแอปเปิ้ล
เหมยรับไปสิ
ขอบคุณค่ะน้าอ้อย
ไม่เป็นไรจ้า งั้นเดี๋ยวน้าขอตัวก่อนนะ
จ้ะ เดินดีๆล่ะ
ค่ะ
จ้า
แม่คะ หนูหิวข้าวจังเลยค่ะเราไปกินข้าวกันก่อนไหมคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำต่อ
นี่กระเพาะแกรั่วหรือไงอ่ะเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กิน ก็น้าอ้อยอ่ะเขาให้แอปเปิ้ลมากินรองท้องไปก่อนซิ
น้องไตเขาชอบกินแอปเปิลนะคะแม่หนูว่าจะเก็บแอปเปิลนี้ไว้ให้น้อง
แม่ แม่กลับไปทำกับข้าวให้ผมหน่อยดิ ผมตื่นเช้ามาเล่นเกมยังไม่ได้กินข้าวเลย
ได้สิจ้าลูก <laughs> เดี๋ยวแม่จะรีบกลับไปทำให้เดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> กินแอปเปิ้ลรองท้องก่อนนะลูกนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเถอะลูกที่นี่อากาศมันร้อนลูกไป อ่ะ แล้วจะยืนเซ่ออยู่ทำไมอ่ะหิวข้าวไม่ใช่เหรอเราอ่ะ รีบกลับไปกินข้าวแล้วจะได้กลับมาทำงานให้เสร็จไป
แม่คะ หนูขอเงินสัก200ได้ไหมคะ เสื้อหนูขาดหมดแล้วอ่ะหนูจะเอาไปซื้อเสื้อใหม่ค่ะ
โอ้ย มันขาดนิดขาดหน่อยอ่ะ แค่ปะมันก็ใช้ได้แล้วจะไปซื้อให้มันสิ้นเปลืองทำไม แล้วจะมายืนเซ่ออยู่ทำไมเนี่ยงานการนะทำเสร็จแล้วเหรอไป
แม่ เพื่อนโทรชวนไปกินข้าวอ่ะ ขอตังค์1,000ดิ
ได้สิลูก แป๊บนึงนะ 1,000นะลูกนะ แล้วก็ห้ามไปกินเหล้านะลูก
เออไม่ดื่มหรอกแม่
ไปจ้ะไป อย่ากลับบ้านดึกนะลูก แล้วจะมายืนเซ่ออยู่ทำไมเนี่ยฮะ ฉันบอกให้แกไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ไปทำงานมีแต่ปัญหานะแกน่ะทุกวัน ไปดิ น่ารำคาญ นี่ก็เพราะแกรั่วหรือไงอ่ะเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กิน ก็น้าอ้อยอ่ะเขาให้แอปเปิ้ลมากินรองท้องไปก่อนสิ อ่ะ แล้วจะยืนเซ่ออยู่ทำไมอ่ะหิวข้าวไม่ใช่เหรอเราอ่ะรีบกลับไปกินข้าวแล้วจะได้กลับมาทำงานให้เสร็จไป
พี่เมย์ เสื้อเหมยตัวเนี้ยมันก็ใส่มาหลายปีแล้วนะ ดูสิขาดซะขนาดนั้น ซื้อใหม่ได้แล้ว
แล้วแกมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฮะ เงินก็เงินฉัน ฉันจะให้ลูกคนไหนอ่ะมันเรื่องของฉัน มันเกี่ยวอะไรกับแกไหมฮะ แต่ละคน
เหมย นี่แกจะไปไหนอ่ะ
หนูจะไปหางานทำในเมืองค่ะนะฟู่
แกอย่าถือสาแม่แกเลยนะ
ให้มันไปเลย ฉันจะดูสิน้ำหน้าอย่างมันน่ะทำอะไรได้ ลูกผู้หญิงอย่างแกจะทำอะไรได้ก็แค่ขายตัวนั่นแหละ ฉันเเองอ่ะก็ไม่ได้หวังที่จะพึ่งมันอยู่แล้ว ฉันพึ่งลูกไตฉันน่าจะดีกว่า ไปเลย ไปแล้วไม่ต้องกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกนะ ไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ Live Room ของแต้ว Challenge วันนี้ก็คือ เอาละนะ ถ้าใครโดนทักแล้วมีหัวใจให้กันเนี่ย ส่งมาให้หมด ส่งมาให้แต้วเลยนะจ๊ะ เริ่ม สวัสดีค่ะยูสพี่นัทน้องเหมียว นนนี่ DOP กิฟซี่พีดีสวัสดีค่ะ สมาร์ทตะวันงามนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิวรี่ค่ะจางเซียวยี่โยอินนี่ฮาวแม่ค้าแต้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะมาขายของค่ะ ขายแว่นนะคะ แว่นสวยๆเลยค่ะ ขายค่ะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกับเหมยเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทุกคน อย่าลืมกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ กดรัวๆได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของกินจริงๆก็สามารถส่งมาตามที่อยู่ได้ เดี๋ยวจะ เม้นไว้ให้นะคะ <laughs> ชื่อเพจครับ สวัสดีค่ะคุณเพจ
ไกล แม่ว่าลูกจะอยู่เฉยๆไม่ทำงานทำการแบบเนี้ยไม่ได้แล้วนะลูก ออกไปทำงานดีไหมลูก
ไม่เอาแม่ งานสมัยเนี้ย มีแต่งานกระจอกกระจอก เงินก็น้อย ผมไม่อยากไปทำหรอก เออแม่ ขอเงิน1,000ดิ จะไปกินเหล้ากับเพื่อน
แม่ไม่มีแล้วนะลูก2 ปีมาเนี่ย แม่เอาเงินเก็บของแม่ ให้ไปหมดแล้วนะลูก
อะไรกัน เงินแค่เนี้ยมันจะอะไรนักหนา ถ้าแม่ไม่เอาเงินให้ผมนะ ผมจะไปอยู่กับเพื่อน แล้วผมจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
อ๋อได้ลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่หาให้ก่อน แล้วก็ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะลูกนี่มันเงินก้อนสุดท้ายของแม่แล้วลูก
ก็แค่เนี้ยยุ่งยากอะไร
นี่แหละนะ อย่างที่โบราณว่าไว้ไม่มีผิด รักลูกมากเกินไป เลี้ยงลูกผิดวิธี มันเป็นการทำร้ายลูก ที่ไตเป็นแบบนี้ มันเป็นความผิดของพี่เมย์ทั้งหมด
เออ พี่ได้ข่าวมาว่า ตอนนี้เหมยซื้อบ้านซื้อรถแล้วนะ คงจะได้ดิบได้ดีจากการทำงานน่ะ ฟู่ว่า พี่ไปหาเหมยดีไหม จะได้หางานให้ไตรทำด้วยไง
แล้วแต่พี่เมย์เลยครับ ผมไม่ขอออกความคิดเห็น
เออ ฉันไปเองก็ได้ ไม่ต้องพึ่งใครเลย
คุณเหมยคะนี่ สรุปรายงานประจำปีค่ะ คุณเหมยคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษานะคะ คือ แอนอยากเป็นวีเจเหมือนคุณเหมยอะค่ะ แต่ว่า
แอน บางคนอ่ะเขาอาจจะคิดว่า VJ Live อ่ะมันไม่ดี แต่ว่ายาย่าไลฟ์เขามุ่งเน้นให้เราไลฟ์แบบสร้างสรรค์ ไม่โป๊และไลฟ์แบบในไลฟ์สไตล์ของเรา ไม่ทำให้เราเสียภาพพจน์ด้วยนะ อีกอย่างเราสามารถถอนเงินได้ทุกวันด้วยนะแอน
ดีจังเลยค่ะ แบบนี้น่าสนใจมากเลยค่ะคุณเหมย
ยาย่าไลฟ์นี่ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็กดรับเลย โอเค
พี่เมย์ ไปหาเหมยเป็นยังไงบ้างล่ะ
คุณเหมยคะ ตอนนี้คุณแม่คุณเหมยมาค่ะโวยวายอยู่ด้านล่าง ว่าจะให้คุณเหมยหางานให้น้องชายทำ ทำยังไงดีคะ
อะไรนะ บอกให้ฉันหางานให้เขาทำ คุณไปไล่เขาออกไปเลยนะ บอกว่าฉันไม่เคยมีน้องชาย
ได้ค่ะ
พี่เมย์ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่ะ มันมาจากผลกรรม ที่พี่เมย์เนี่ยลำเอียง รักลูกไม่เท่ากัน พี่เมย์ลองคิดทบทวนดูให้ดีๆ สังคมทุกวันนี้ มีพี่น้องมากมาย ที่ทะเลาะกันแตกแยกกันชิงดีกัน ส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากที่พ่อแม่ให้ความรักที่ไม่เท่าเทียมกัน ลูกที่ได้ความรักมากจนเกินไป ก็จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ส่วนลูกที่ไม่ได้รักความรักเลยหรือว่าได้ความรักที่น้อยเกินไป เขาก็จะน้อยใจ แล้วเป็นปมในใจไปตลอดชีวิต
คะ
ไม่ แม่ขอโทษนะ ต่อไปนี้แม่จะรักลูกทุกคนให้เท่ากันนะลูกนะ
พี่เมย์ วันนี้ พี่เมย์ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะครับ ที่มีลูกกตัญญูอย่างเหมย ที่ผ่านมา ถือซะว่าเป็นบทเรียน ต่อจากนี้ไป พี่เมย์ต้องให้ความรักกับลูกทั้งสองคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับ
แม่คะ หนูไม่เคยโกรธแม่เลยนะคะ
ยาย่าไลฟ์ The Younger the Better.